นะครับก็จะเป็น
เปิดแอร์นะ
พลังใน กระท่อมนะครับ
เนี่ยกูพูดถูกปะล่ะ
บ้าหี ตัวอย่าง
จะร้อนจะหนาวก็เอาหมดแหละ
อ๋อเป็นแดน
แดนนี้ขึ้นไปแกผ่าน
อ๋อที่แดนนะ วิ่งโตอะไรก็ไม่รู้
โตเหี้ยวิ่งขึ้นมอดิ
มออะไรวะ
เฮ้ย มอเต็มก็ถอย
ใครเล่นหน้า ใครเล่นหน้าพี่เบนซ์พี่เบนซ์พี่
เก็ต ใครล่ะน้ำไม่เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
น้ำน้ำ
เชสวงเกไปไป
เข้าแล้ว
ครับก็ เป็นบอล จากเส้นโอ
อาม
อุ้ย
อามบู
เจ็บป่ะเฮ้ย
อามเรียบร้อย
ก็ขอบคุณครับ เครื่องไฟ แล้วก็ ไฟแสงสีเสียงกับวีรชัยครับแสงสีอยู่บ้านมาสมบูรณ์ครับ เปิดมาเล็กขึ้นมาเข้ามือผู้รักษาประตู ครับจบคู่นี้ก็จะเป็น พลังใน นะครับ พบกับ แก๊งลูกหมูนี่ครับทีมจากเชียงใหม่ครับ ก็จบจากคู่นี้ก็ลงได้เลย
พร้อมเล่นครับพร้อมเล่น
ไปกองแล้วไปกองแล้ว สุทินสุทิน
พี่พี่ พี่บอลพี่บอล
หนีเมียมารวมสีแดง ฟ้าขาวนี่ ทีม ปางลับแล
บอลบอลเขาเก็บบอลให้หน่อย
บอลส่งด้วย
เลยไม่อีกจานเลยไม่อีกเลยมาไกลเลยบอลสองโล ครับจานเลยมาเรื่อยๆปุ๊บมาขึ้นมอผู้ผ่าน
เล่นดีเพื่อน
จะมาเจอโค้งแล้วก็ตรงมีดก็จะมาเจอวัด อาจจะได้บอลเตะอยู่ที่วัดเลยจาน วัดติดถนน
ครึ่งครึ่งเวลาแรก
ได้แล้วเว้ย ได้แล้วพี่เดี๋ยวคนเดียวพี่
วันบางกล้องวันบางกล้อง
โอ้ย
จิรวัฒน์ วัดสำลี
ยิงด้วย เฮ้ยบอลเนี่ยทิ้งไปก่อนดิ
ปนุพัฒน์ พัฒน์วัฒนาพัฒนกุลจากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ ตัดใจมาโอ้โหนี่ บอลหลุดมาถึงวัฒนาภูมิรำ
ได้แล้วไม้ มาไปเลย ครับพี่ชาย
เน้นหน่อยเน้นหน่อยเฮ้ย
ผู้ตัดสินกฤษดาแขวงเพชร
เว้นเว้นเลยเลยเพื่อน
เว้นเลนกระจกอ่ะ
ที่ของหนีเมียมารวมครับนันทวัฒน์
วัน
ดีเว้นดี ฉีดนะลงห้าบาทนะ
บอลทุ่มของหนีเมียมารวม ประตูคว้าไว้ได้ครับเจริญเจริญ โอ้จิรวัฒน์สำลีสัดใจออกไหมลูกนี้
เฮ้ยกระตือรือร้นเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาก่อนดิ
เอาบอล
ยิงไกล
ติดวัฒน์คีรีวัน ให้ลูกฟรีคิก ฟรีคิกของฝั่งปางลับแล
โดยหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งจะเป็นวัฒนา วัฒน์คีวันเปิดติดวัฒนาวัฒนาได้บอลไหม วัฒน์สำลี
จิรวัฒน์ ยกหนีมา โดนเข้าหลังฝ่าผู้สินให้ถึงฝั่งทีม
บอลเหนื่อยเฮ้ยบอล
หนีเมียมารวม
ครับตัดพี่ชาย
กอบลองได้พี่
วันบางกล้อง
ครับผม
ยิงแม่ลูกนี้ประตูปัดได้ครับ ชวลิตจินุช
วันบางกล้องวัน
ต้องกันแล้ว
มุมของทางฝั่งทีมหนีเมียมารวมครับอัศดาเหมสุวรรณเป็นซันยิงไกลมาบทครับ นเรนศรีพรหมมา พี่ชายเล่นทีมนเรศนเรน มา
มาได้
ไหม
วิชิต
ไม่ใช่ยากนะ เตะสามลูกเข้า
แต่มุมของหนีเมียมารวมครับนันทวัฒน์คีรีวัน
ครับ
เป็นคนของนันทวัฒน์ยิงยัดเข้ามาโหประตู
บอลเข้าสนามอ่ะ
บอลออกนอกสนามลูกนึง แต่มุมอีกครั้งหนึ่งของฝั่งทีมหนีเมียมารวม มาเรนโยกซ้ายมา ล็อกซ้ายยิงไม่ติดปิยวัฒน์สำลี
เล่นเล่นเล่นเลยหน้ากลาง
เว้นอ่ะเว้นอ่ะ
ไอ้เว้น
ผมไม่รู้ทางนะ
หัวเรือ
อ่าแต่ทำไงได้ อ่าเดี๋ยวไปอาจารย์
เก็บคนเหรอ
อ่า
เฮ้ยกลางเข้ามาตัวนึงเฮ้ย
เดี๋ยวถามเขา
เฮ้ยกลางหาย
เมื่อเช้าสิบห้าตอนนี้มันมันเหลือกี่คู่ สิบกว่าคู่สิบคู่ได้มั้ง
มาแล้วครับผู้ตัดสินรูปหล่อ ขวัญใจไม่ยก
ครับขอบคุณนะครับอาจารย์นะครับที่เดินทางมาจาก เขาโขงนะครับมาช่วย กันนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยว ให้เป่านะครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์หิวข้าวนะครับหิวข้าวเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับ ถ้าจะกินเบียร์ต้องกินตอนเย็นนะครับอาจารย์
โอ้โห
ขอบคุณนะครับอาจารย์
อาจารย์สุทินนี่ตัดสินทั้งไทยมิสเตอร์คัพในจังหวัดแล้วก็เคยตัดสินสโมสรตากเอฟซีนะครับเนี่ย อ่าลูกนี้ ฟรีคิกของระหว่างทีม
แหมถ้าใส่แมส
ปางรับแลโอ้ยิงมากปานุพัฒน์ วัชระพัฒนกุล ปานุพัฒน์วางเปิด นาเรนตามประกบ
บอกกลางหาย
ที่ไปได้เรื่องนี้พิชิต นางเขื่อน โตโมงกันอยู่มา
เจ็ดเบียนนะ
ผู้สินบอกด้านหลังครับ ผู้สินจากสโมสรอุทัยธานีฟอเรส จะลงให้เจ้าภาพด้วย
แม่งเล่นยากชิบหาย
ฟรีคิกของระหว่างทีมท่ามะเขือครับ เปิดลูกนี้
เอาบอลไม่ได้
ทุ่มเข้ามานันทวัฒน์คีรีวัน วัฒนาสาเกตยิงด้วยขวา เสาตูรับไม่ได้ครับลูกนี้เทวริศนุช
เดินเลย
กว้างเปิดออกขวามาให้วิชิตพนังเทียนแต่บอลหลุดไปครับลูกนี้
บอลไม่เอายากที่ไหนนะ
เจ็ด
ธนภูมิน้อยจันทร์ ปานุพัฒน์เปิดไอออกมา ออกไปครับตรงนี้บอลทุ่มของระหว่างทีม หนีเมียมารวม
ออกหลังครับ เหมือนกันเหมือนกัน
จินวัฒน์สำลี จินวัฒน์เปิดมาเข้ากลาง
มาที่
วัฒนาภูมิรำ
เดินเลยเดินเลย
วัฒนาอีกครั้งเกี่ยวลบ
เนทเรียกมาเอาเลยเนทอย่าไปยืนสอง เรียกมาเอาเลย
ขวดเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ได้มาใส่ดีกว่าวะ ถุง เนี่ยขวดบานเลย
วันได้วันเข้า
โอ้โหลูกนี้
ปิดฝาด้วย
บอลขอน้ำสองขวด โอ้โห บอลออกขวา
ข้าวใครวะเนี่ย
ข้าวผมไม่ได้ข้าวผม
อันนี้กินได้อันนี้กินไม่ได้หรอก
ได้
ครับพี่ครับ
เอ้าวันนี้ครับหน้าเป่าตากฮะได้เป่าที่ตาก
เป่า
เคยไป ทำหน้าได้
ทำหน้าได้นะ
พี่ทำไม ไอ้เนี่ยเอาไปที่ไหนวะ เดี๋ยวนะฟันเนี่ย
จบครึ่งแรกครับ
ไม่ เดี๋ยวไม่
หนีเมียมารวมกับปางลับแลครับ
ใครใครนำอยู่
เคี้ยวไม่ออกยำไม่ได้ยำไม่ได้
ศูนย์ศูนย์อยู่ใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ
เอาจะพูด
ที่หลังสอง
คนเนี่ยเจ็ดคนหกคน
คู่ต่อไปครับพลังใบกระท่อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกับอู่ช่างต๊อปครับ นัดที่สองครับของกลุ่มบีครับ